เรียนรู้ไปกับวิดีโอได้เลยค่ะ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะประกอบไปด้วย2องค์ประกอบด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นสนามไฟฟ้าในที่นี้นะคะก็คือสีฟ้านั่นเองแล้วก็ส่วนที่เป็นสนามแม่เหล็กในที่นี้ก็คือสีแดงนะคะจากรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นนี้นะคะถ้าน้องสังเกตถึงสนามไฟฟ้านะคะจะเห็นว่าสนามไฟฟ้าของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นนี้จะอยู่ในระนาบ x y นั่นเองทำไมถึงเป็นระนาบ x y นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในแนวแกน x นะคะแต่ว่ามีการสั่นขึ้นลงหรือว่าพูดง่ายๆคือมีท้องคลื่นกับสันคลื่นเนี่ยกลับไปกลับมาอยู่บนแกน y นะคะเราก็เลยบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นนี้มีสนามไฟฟ้าอยู่ในระนาบ x y นะคะแล้วก็มีอยู่ในระนาบเดียวด้วยไม่ได้อยู่ในระนาบอื่นเลยนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดก็ตามที่มีแนวสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงกลับไปมาในระนาบเดียวเท่านั้นเราจะเรียกว่าคลื่นโพลาไรซ์เชิงเส้นเองดังนั้นรูปนี้นะคะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นคลื่นโพลาไรซ์เชิงเส้นเพราะว่าเขามีการเคลื่อนที่กลับไปมาของสนามไฟฟ้าอยู่ในแนวแกนเดียวคือแกน y หรือจะพูดว่าอยู่ในระนาบเดียวก็คือระนาบ x y ก็ได้นะคะนอกจากนี้เราสามารถเขียนแนวโพลาไรซ์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นนี้ได้ด้วยนะคะแนวโพลาไรซ์ก็คือเขียนแนวการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาของสนามไฟฟ้านั่นเองซึ่งก็คือแกน y ใช่ไหมคะเราก็เขียนแบบนี้เพราะว่าจากรูปแกน y ก็คือแกนตั้งใช่ไหมเราก็เขียนให้เป็นเส้นตั้งขึ้นนะคะแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงเพื่อแสดงว่าเขาเนี่ยมีการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาในแนวแกน y นะคะเราจะเขียนว่าแนวนี้คือแนวโพลาไรซ์นะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ละคลื่นเนี่ยอาจจะมีแนวการเคลื่อนที่หรือว่าระนาบในการเคลื่อนที่ของสนามไฟฟ้าเป็นระนาบอื่นก็ได้แล้วแต่นะคะแต่จากรูปนี้ระนาบการเคลื่อนที่ของสนามไฟฟ้าเขาอยู่ในระนาบ x y นั่นเองนะคะทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็คิดต่อมาค่ะว่ารูปนี้เป็นรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ได้มาจากการทดลองทำให้มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นแสงที่เป็นแสงจากดวงอาทิตย์หรือว่าแสงไฟเนี่ยซึ่งเขาก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกันจะมีลักษณะเป็นคลื่นโพลาไรซ์เชิงเส้นไหมนะคะจากการตรวจสอบเนี่ยนักวิทยาศาสตร์พบว่าแสงที่ได้มาจากดวงอาทิตย์นะคะหรือว่ามาจากหลอดไฟเนี่ยเป็นแสงที่ไม่โพลาไรซ์นะคะเพราะว่าการเคลื่อนที่ของสนามไฟฟ้าซึ่งในรูปนี้นะคะก็คือลูกศรเส้นสีฟ้านะคะเขามีการเคลื่อนที่หลายระนาบไม่ใช่แค่ระนาบเดียวนะคะดังนั้นเราจะเรียกสนามไฟฟ้าของแสงเหล่านี้ที่มีการเคลื่อนที่กลับไปมาหลายระนาบเนี่ยว่าแสงไม่โพลาไรซ์หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ unpolarized light นั่นเองนะคะแล้วนักวิทยาศาสตร์คิดต่อนะคะว่าแล้วเราจะทำยังไงให้แสงที่ไม่โพลาไรซ์เนี่ยกลายเป็นแสงโพลาไรซ์หรือว่าทำให้แสงที่ได้มาจากธรรมชาติหรือแสงไฟพวกนี้จากที่มีสนามไฟฟ้าหลายระนาบให้เหลือสนามไฟฟ้าระนาบเดียวนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็ได้คิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะที่เรียกว่าแผ่นโพลารอยด์นะคะตอนอย่างน้องสังเกตไปที่ส่วนที่เป็นวงกลมนะคะส่วนนี้เขาบอกว่ามันเป็นแผ่นพลาสติกค่ะแล้วน้องจะเห็นแนวที่อยู่ในแนวนอนใช่ไหมคะขีดแนวนอนที่ขนานกันไปเรื่อยๆจากรูปเนี่ยเป็นสีเทาไอ้ขีดแนวนอนเนี่ยเขาจะให้เรียกชื่อว่าแนวการเรียงตัวของโมเลกุลโมเลกุลนี้คืออะไรนะคะแผ่นโพลารอยด์เนี่ยทำมาจากแผ่นพลาสติกแล้วเขาก็เอาโมเลกุลของสารที่ชื่อว่าโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะคะมาเรียงตัวกันจากนั้นก็ทำการยืดก็เลยทำให้โพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะคะแผ่นโพลารอยด์เนี่ยน้องสังเกตไปที่ส่วนที่เป็นวงกลมนะคะส่วนนี้เขาบอกว่ามันเป็นแผ่นพลาสติกค่ะแล้วน้องจะเห็นแนวที่อยู่ในแนวนอนใช่ไหมคะขีดแนวนอนที่ขนานกันไปเรื่อยๆจากรูปเนี่ยเป็นสีเทาไอ้ขีดแนวนอนเนี่ยเขาจะให้เรียกชื่อว่าแนวการเรียงตัวของโมเลกุลโมเลกุลนี้คืออะไรนะคะแผ่นโพลารอยด์เนี่ยทำมาจากแผ่นพลาสติกแล้วเขาก็เอาโมเลกุลของสารที่ชื่อว่าโพลีไวนิลแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะมาเรียงตัวกันจากนั้นก็ทำการยืดก็เลยทำให้โพลีไวนิลแอลกอฮอล์เนี่ยมีแนวการเรียงตัวแบบขนานกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะแต่จากรูปเนี้ยน้องเห็นว่าแนวการเรียงตัวของโมเลกุลอยู่ในแนวนอนหรือแนวระดับนะคะแต่ในความเป็นจริงแผ่นโพลารอยด์น้องสามารถหมุนได้ใช่ไหมแล้วแนวการเรียงตัวของโมเลกุลเขาก็เปลี่ยนแนวไปได้ขึ้นอยู่ว่าเราจะหมุนไปในแนวไหนนั่นเองแต่ในรูปเนี้ยพี่วาดให้เขาอยู่ในแนวระดับหรือแนวนอนนะนี่น้องจะเห็นเส้นตรงที่อยู่ในแนวตั้งใช่ไหมคะนะที่เป็นสีออกน้ำเงินเนี่ยนะคะเส้นตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้เราเรียกมันว่าแนวโพลาไรซ์หรือว่าแนวที่ตั้งฉากกับการเรียงตัวของโมเลกุลนั่นเองนะต่อไปนี้แนวที่เป็นแนวตั้งฉากกับการเรียงตัวของโมเลกุลของแผ่นโพลารอยด์เนี่ยเราจะเรียกว่าแนวโพลาไรซ์นะคะซึ่งแนวโพลาไรซ์จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถวาดได้หลายแนวนะคะแต่เนื่องจากถ้าวาดเยอะเกินไปมันจะรกตาพี่ขอวาดแค่เส้นเดียวพอ และในเรื่องนี้นะคะน้องจะต้องทำการทดลองนะคะทดลองโดยการนะคะมีแหล่งกำเนิดแสงแล้วน้องก็มองนะคะแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะว่ามีความสว่างเป็นอย่างไรจากนั้นก็เอาแผ่นโพลารอยด์ค่ะมากั้นแสงนั้นแล้วก็มองแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ว่ามีแสงเป็นยังไงเมื่อเทียบกับการที่เรามองด้วยตาเปล่าพูดง่ายๆคือลักษณะของแสงเนี่ยสว่างมากหรือสว่างน้อยเมื่อเทียบกันแล้วนะคะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังทำการหมุนแผ่นโพลารอยด์นะคะให้ครบหนึ่งรอบ ทีนี้ถ้าเมื่อกี้ที่น้องดูจากการหมุนนะคะน้องเห็นว่าแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วแสงที่เราเอามาเป็นแหล่งกำเนิดเนี่ยนะคะเป็นแสงที่ไม่โพลาไรซ์ก็คือมี E หรือมีสนามไฟฟ้าอยู่หลายแนวถ้าเราพิจารณาแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ไปตามสนามไฟฟ้านะคะเขาก็จะเป็นแนวที่ ขนานใช่ไหมจะมีส่วนที่สนามไฟฟ้าขนานกับส่วนที่สนามไฟฟ้าตั้งฉากหมุนไปอีกมันก็จะมีส่วนที่ขนานกับตั้งฉากไปเรื่อยๆใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณาเกี่ยวกับสนามไฟฟ้าของแสงนะคะเราสามารถพิจารณาสนามไฟฟ้าของแสงได้เป็น2แกนก็พอก็คือแกนที่อยู่ในแนวดิ่งหรือว่าแนวแกนตั้งนะคะแล้วก็แกนที่อยู่ในแนวนอนหรือว่าแนวระนาบนั่นเองนะคะแล้วแต่น้องจะเรียกไปยังไงหรือบางทีน้องอาจบอกว่ามันคือแนวตั้งคือแกน y ก็ได้หรือแนวนอนเป็นแกน x ก็ได้นะคะแต่ตอนนี้พี่ขอเรียกเป็นแนวตั้งกับแนวนอนแล้วกันมันพูดง่ายดีนะคะจากนั้นสิ่งที่เราทำการทดลองนะคะจะได้ผลการทดลองมาดังนี้ค่ะหลังจากที่เราเอาแผ่นโพลารอยด์มามองผ่านโทษทีค่ะหลังจากที่เราแผ่นโพลารอยด์มากั้นแล้วก็มองแสงที่ผ่านมาจากแผ่นโพลารอยด์พบว่านะคะแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์มาเนี่ยนะคะจะเป็นแสงที่มีความสว่างน้อยลงค่ะเนาะทั้งแบบที่เราเอาแผ่นโพลารอยด์ที่มีแนวโพลาไรซ์เนี่ยอยู่ในแนวดิ่งแล้วก็แผ่นโพลารอยด์ที่มีแนวโพลาไรซ์อยู่ในแนวราบนะคะดูรูปเส้นสีฟ้านะคะแนวโพลาไรซ์อันนี้แนวโพลาไรซ์แนวดิ่งอันนี้แนวโพลาไรซ์แนวราบนะคะเขาสรุปไว้อย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยที่มีสนามไฟฟ้าอยู่หลายแนวอยู่หลายระนาบเนี่ยหลังจากที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกมาแล้วเนี่ยนะคะถ้าแนวของสนามไฟฟ้านั้นเนี่ยเป็นแนวที่ขนานกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์แนวสนามไฟฟ้านั้นจะผ่านออกมาได้ซึ่งรูปแรกเนี่ยแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์อยู่ในแนวแกนตั้งใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยสนามไฟฟ้าที่อยู่ในแนวแกนตั้งเนี่ยก็เลยออกมาได้นั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นรูปที่2เนี่ยนะคะแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์อยู่แนวนอนนะคะสนามไฟฟ้าที่อยู่ในแนวนอนก็ขนานกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์อันนี้ก็เลยออกมาได้นั่นเองส่วนไอ้ที่ตั้งฉากไม่ออกมานะคะเขาจะเรียกก็ขนานกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์อันนี้ก็เลยออกมาได้นั่นเองส่วนไอ้ที่ตั้งฉากไม่ออกมานะคะเขาจะเรียกสนามไฟฟ้าของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกมาได้ทั้งรูปซ้ายนี้แล้วก็รูปขวาเนี่ยเขาเรียกแสงนี้ว่าแสงโพลาไรซ์เชิงเส้นนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นแสงที่สนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงในระนาบเดียวเท่านั้นเมื่อเทียบกับต้นกำเนิดแสงต้นกำเนิดแสงเขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่สองระนาบนี้คือจากรูปคือสองระนาบแต่หลังจากผ่านแผ่นโพลารอยด์มาแล้วเหลือระนาบเดียวใช่ไหมคะเขาก็เลยเรียกแสงว่าแสงโพลาไรซ์เชิงเส้นนั่นเองนะคะแล้วก็สนามไฟฟ้าที่ผ่านออกมานั้นจะอยู่ในระนาบเดียวกับแนวของโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ด้วยเราก็เลยเรียกสมบัติอันนี้ของแสงว่าเป็น polarization นั่นเองนะคะทีนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์ค่ะว่าที่บอกมาว่าถ้าอยู่ในแนวตั้งแสงในแนวตั้งจะออกมาเท่านั้นสนามไฟฟ้าแนวตั้งจะออกมาเท่านั้นถ้าวางในแนวนอนนะคะสนามไฟฟ้าแนวนอนจะออกมาเท่านั้นเป็นจริงหรือเปล่าก็ทำการทดลองโดยการใช้แผ่นโพลารอยด์สองแผ่นนะคะเอามาวางซ้อนกันนะคะให้แสงผ่านแผ่นมาก่อนนะคะแล้วก็มาผ่านอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็มองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะจะมีการวางอยู่สองแบบด้วยกันคือวางแบบขนานกับวางแบบตั้งฉากนะคะที่วางแบบขนานคืออะไรนะคะสมมติแผ่นแรกเนี่ยเราวางให้แนวแผ่นโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์เนี่ยอยู่แนวตั้งสนามไฟฟ้าที่อยู่ในแนวตั้งก็จะต้องออกมาใช่ไหมคะถ้าเราเอาแผ่นโพลารอยด์อีกอันนึงมาวางแนวตั้งเหมือนเดิมสนามไฟฟ้านี้ก็ยังออกมาได้เหมือนเดิมนั่นหมายความว่าเราก็ยังจะมองเห็นนะคะแสงที่ผ่านจากแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่2ได้อยู่นะคะแต่ถ้าเราวางในแนวตั้งฉากกันล่ะจะเป็นไงนะคะอันแรกเราวางให้แผ่นโพลารอยด์มีแนวโพลาไรซ์ในแนวตั้งก่อนแสงนะคะที่มีสนามไฟฟ้าในแนวตั้งเนี่ยสนามไฟฟ้าในแนวตั้งก็ออกมาได้ใช่ไหมคะแผ่นที่2มาวางตั้งฉากค่ะวางตั้งฉากก็คือให้แนวโพลาไรซ์เนี่ยอยู่ในแนวตั้งฉากกับแผ่นแรกนะคะจะเห็นว่าแสงนะคะที่มีสนามไฟฟ้าที่อยู่ในแนวแกนตั้งเนี่ยไม่สามารถออกมาได้เลยนะคะและในหนังสือสวทบอกว่าถ้าแผ่นโพลารอยด์อันเนี้ยนะคะที่เราใช้เนี่ยมีคุณภาพดีมากๆเนี่ยถ้าวางในลักษณะที่แผ่นโพลารอยด์สองแผ่นตั้งฉากกันนะคะหรือแนวโพลาไรซ์เนี่ยเขาตั้งฉากกันเนี่ยจะไม่มีแสงเล็ดลอดออกมาจากแผ่นที่2เลยนะคะงั้นเราก็เลยสามารถสรุปได้ว่าค่ะสนามไฟฟ้าของแสงในแนวขนานกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์เนี่ยจะสามารถผ่านออกมาได้ซึ่งการผ่านออกมาได้เนี่ยผ่านได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยวางแนวแผ่นโพลาไรซ์อย่างไรนะคะแล้วก็สนามไฟฟ้าของแสงในแนวตั้งฉากกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์เนี่ยจะผ่านออกมาไม่ได้นั่นเองซึ่งการผ่านออกมาไม่ได้เนี่ยหนังสือสวทเขาบอกว่าเป็นการที่แสงส่วนนั้นเนี่ยถูกแผ่นโพลารอยด์ดูดกลืนไปนั่นเองค่ะ